เจ๊คนนี้
หนึ่งเฮ็ดใส่หันมาหันมาเบิ่งเนี่ยโอ้ยตุ้มหัวเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เมื่อไรล่ะ
โอ้ ลุงทำหน้า
เนี่ย
ลุงทำหน้า
ตอนถ้าทานนี่คือไหมไทยหันมาอีกข้างหนึ่ง คืออย่างไร ท่าเหนียว พาขามามัดหัวเนี่ยไหมไทยอยู่ ใส่อีกทางหนึ่งเอียง
ลุง
ไว้ฝ่ายไง
ต้องเดินลุง
โอ้ปล่อยไฟ
เอียงหน่อย
เออไม่ไทย
เฮ้ย
เสาบ่
มันไม่รู้
พี่น้อง
ไปแล้วค่ะลุง
เฮ็ดไปทัว
อ้าวเห็นก็ตรงอ่ะ
เอสชัยใส่ค่ะเอสชัยใส่ตุ้มหูข้าง
เราได้มัน
อืม
จับ
โอ้เท่ดปูกระเบื้องอีกจัดมองนี้อีก
เออล็อกรถก่อนรถจอดรถก่อน
โอ้ขัดมั่นกับพ่อมั่งลุงลงจอดรถ
ปูกระเบื้อง
ไหน
เออ
นะ
ลงจอดรถเนี่ยครับ
โอ้ย
ปูกระเบื้องนั่นเหรอ
ปูกระเบื้องหมดแล้วตาตายหลด
โน่ เออฮะ
ลงจอดรถยังปูกระเบื้อง
เห็นบ่เพิ่นขึ้นมาขึ้นนี่โอ้คนมามันเป็นหยังเด้
จัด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 เด้
โอ้ยดังไปทั่วพูดละ
บ่ไหวแล้วจัดแล้วเด้
จัดแล้วมันเจ้าอยู่
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วลุงจัดแล้ว
ไปฮอดแอดมินน่ะจัดแอดมินเอา เห็นบ่
จัดแอดมิน หมูอ้วนในตำนานอีก
อืม
แอดมินโดนหมด
ดีนะไม่โดนแอดมินมา
นี่ครับมองเมื่อคืนที่เราจัดเมื่อคืนนี่ครับมองสร้างพง
นี่แหละครับ
นี่
ยืนยนครับผม
แหละลุงบอกว่าอยากจัดเนี่ย
จัดแล้วในวันนี้ก็จัดอีกแล้วนี่
จัดแล้ว
อันนี้บายมาจัดอีกครับผม
ครับ
จัดอีก
เอาอะไรมาใส่พี่ที่มีอยู่
ก็เอาอัน นี้ไหมเดี๋ยว
บ่แม่นหยังดอก
ไม่กระเบื้องมันใส่อยู่บ่
อังกายเราโป๊ะไปหั่นล่ะเวลามันมาเราเฮาเข้ามาแต่งเอาก็ได้ดอก
ไหน
ค่อยมาตัดเอาเอากระเบื้องตัดเอา
แจ๋ว
หรือเอาวางอิฐบล็อกดันนะฮะมันได้อยู่ครับ
ใส่ตุ้มหูจัดเลยครับผม
ย่าเห็นอะไรไหม
นะ
เห็นอะไรไหม
เห็นอะไร
สังเกตดีๆเอาย่าสังเกตดีๆ
ลุงอัดมายัง ลุงอัดเข้ามายัง
สังเกตดีๆในตัวลุงอ่ะ
เห็นแต่แพรมัดผมนี่แหละเห็นแต่แพรมัดหัวนี่ละ เอาว่าจะสิเลอนั่นนะ
ย่า
ฮะเหรอ
เข้ามาอีกลุงไม่ถึงครับ
ได้เก็บที่เลอมาข้างหนึ่งแล้วเป็น ข้างหนึ่งเป็น
หลังจากที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ บายมามื้อนี้จัดอีกแล้วครับ
ใช่พูดอีกแล้ว
โอเค
แต่ไม่ปิด
พี่สุภาพสวัสดีค่ะ
เอาจะไปลอกแมวเลย อยากลอกก็ลอก
นี่มันตุยบันลือติดกระรองเจ็บ เสื้ออย่างเจ
จัดเอ้ยจัดอะไรเฮ้ยระบัดจำโว้ยลองดู
จัดโอ้ยจัดอันนั้นเอ้ยโนตาเอง กี่รองเจ๊อม
จัดแล้วนะตอนนี้ก็จัดแล้วนะ
นนจัดแล้วจัดแล้ว จัดแล้ว
จัดแล้วเด้อ
<laughs>
อย่าสารแหน่เด้อ
ได้ที่บอกใส่ถุงมือข้างเดียวจัดเลย
จัดแล้วเด้อ
เข้าไหมกำลังใจจากลพบุรีค่ะ ลุงบอกมาตามการเขียน
จัดแล้วนะ
ไปแล้วนะจับแล้วนะ
อืม
ไปทุ่งข้างเดียวไป ยังไม่ถึง8 นาที
ยังไม่ถึง8 นาที ลุงถ้าถึง8 นาทีมันว่า
ยายบอกว่าอย่าเพิ่งไปยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง8 นาที ทำอีกยังไม่ถึง มันได้6 นาทีหนึ่งลง
ต้องเยอะแล้วมั้งมองนั่นนะ
ป้ามีนามากดไลค์ให้แอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
นี่ รถตู้อะ
ตู้ก็ต้องตีออกเหมือนกันลุง
เดี๋ยวเราก็ ไปอยู่ที่หมอดู
ไม่ต้องก็ออกไป
ได้ครับเอาไอ้นั้นออกเฉยๆก็เอาไอ้เหล็กแป๊บออกก็ออกแล้วครับลุง มันเป็นตัวค้ำเฉยๆ
เอาค้อนลงก็ออกดิ
รุดแล้ว อิดบล็อกก็ได้พี่ชัยอิดบล็อกมาบ้างสี่อัน <coughs> เอามานอนไว้สี่อัน
โป๊ะไปเลยนี่
โอโปไว้เลยบ่
โป๊ะอยู่ ไปสูง
<coughs> อืม
มันสูงนี่
หุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหุยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ปาดเหงื่ออีกแล้วมื้อนี้ ลงลงเต็มขั้นรถแล้วปาดเหงื่ออีกแล้วเจ้ามื้อนี้
ทดสอบอะไรครับ
โอ้ยมาแล้วลุงพอดได้ปาดเหงื่ออีกแล้วมื้อนี้นะ
โอ้จอทีวีพลาสมา
จอ60 นิ้ว
หก
จอ60
ผมว่า60 นิ้วไม่อยู่มันจะไม่ร้อยเหรอครับ โรงหนัง อีกครับอีก
เออ พอ โอ้มาจัดเต็มจัดเต็มขั้นรถอีกแล้วครับ
ซื้อจอ
โอ้
โอ้จัดมาเต็มขั้นรถอีกแล้วครับผม
ได้แบบ 4K
เอาเจ้ากับว่าทีวี
อะไรนะเมย์
เหมือนอยู่นะเหมือนทีวีอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ทีวีอ่ะ น่าจะเป็นหน้าต่าง window นั่นไง window สำเร็จแล้ว
กระสอบอะไร
ซื้อหน้าต่างแถมคนมาด้วยเหรอ เหรอ
มันมีกระสอบด้วยนะ
แถมคนมาด้วย เอามา
เอ้ย น้อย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 
ไปทาง ทีวีใหญ่
อีแดงนี่ใส่ นี่ยังตา
ดอกของแค้น
อ๋อดอกคอนแค้นติ
เดี๋ยวไปมื้อแรงจะไปแกงอันอยู่
อ๋อครับผม
เอาละครับวันนี้ก็
เจ้า
ค่ะโอ้ย
วันป้าคำใส
เออไปตามกล้องคอยสีล่มนี่
มาดูนะครับ
เบิ้งเบิ้งนี่นี่เขาที่เอาออก
ไปเพลอ ก็ไปทางนู้น
ลืมเห็น
โอ้ย
เขาจะเห็นแล้ว
โอ้ย
<laughs>
เราต้องสาวพันลม
เหมือนพระเอกเนาะเหมือนพระเอกลิเกนะอันทำแบบนี้
ลิเก พระเอกหมอลำเลย
เหมือนพระเอกเลย
อะไรจอพักหน้าเลย
ทำไมหล่อ
อุ้ยทำไมใหญ่จังหน้าต่าง
ตุ้มหูนี่คือสวยแท้
2 เมตร 2 เมตร
สวยจริงๆเลยตุ้มหูน่ะ
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งให้ลุงก่อ
เหมือน พระเอกเลยนะคะเหมือนพระเอก
เหมือนพระเอกลิเก
เพราะว่าให้รอให้
หล่อมากเลยนะคะ
2 เมตร
พระเอกลิเก
มันใหญ่
ใส่ตุ้มหู
ดูนะคะ
ใส่ตุ้มหูกับเงินตุ้งเงินโฮมเขา
ป้าแจ้งมาแล้วว่า 2 เมตร
บ้าน
ว่านะคะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขวัญเป็นยังไงขวัญ
เนี่ย
ขวัญเจอหน้าต่างเรียนเป็นไง
โอ
เรียมจัดให้
นะคะโอ้
ขวัญ
หล่อเลยนะคะ
ของเรียม
เจะเห็นอีกค่ะ
หวาน
หูคนไหน
หวาน
เจะเห็นหูคนไหม
ฮะ
เจะเห็นหูคนไหม
ไปยัง
เจะเห็นหูคนไหมน่ะหู
อุ้ยใส่ตุ้มหูเงินตุ้งเงินโฮม
เอา
โอ้ยแต่หูเมีย
<laughs>
ตกใจเลย
ตุ้มหูตุ้มหูพี่แอน
ไม่ใช่หูก่อน ฮะพี่แอนเหรอ
เออ
มันเอาหูเมียเราประแดงเข้ามาให้เห็นในตู้เพิ่นไปใส่เบิดเมียบ่ใส่ผัวใส่เพราะว่า
ก็ลุงใส่ก็หล่อนะคะ
ก็ใส่ดีด้วยหนักหู
โอ้ย